เอาละพี่น้องเอ้ย เตรียมตัวไปซื้อ กับของกับข้าวก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่า มีออเดอร์เข้ามาเราก็ต้องทำให้ เพื่อนๆก็ได้กินกันหน่อยเนาะ ไม่ได้ทำทุกวันแต่ว่าก็ ทำเป็นเดือนละครั้งก็ยังดีก็บอก ขอให้ฉันได้สักนิดก็ยังดีอะ จะได้ชิมกันก็เลยพูดอย่างนี้ เออ อ่า เพื่อนอยากชิมก็ลองกันได้นะคะรถก็ตามตูดมาแล้ว นี่แหละขับรถที่นี่ก็ระมัดระวังซ้ายขวาขนาดว่าเราเรียนเรียนใบขับขี่ที่นี่เนาะ เดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟังทุกคน สองวันไม่ใช่สิสามวันที่ผ่านมา มี เราน่ะไปทำธุระ ไปทำธุระที่บ้านพี่สาวไปเที่ยวไปกินข้าวกันนี่แหละทุกคน ปรากฏว่า ไอ เราก็มาทางตามปกตินะ รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กคนหนึ่ง ขับรถตามตูดเรามา แต่เขามาเลนที่สอง เราเป็นเลนแรกเลนแรกนี่ก็คือว่าเราสามารถ อ่ะไปก่อนได้นะคะนี่คือเลนแรกเนาะ เขาเรียกว่าขวาผ่านตลอดนะคะที่นี่เขาจะเรียกว่าขวาผ่านตลอดก็คือ ในกรณีคุณเป็นเส้นทางนำหน้าเนี่ยคุณต้อง คุณต้องไปก่อนอยู่แล้ว คนที่เขาใช้เส้นทางเลนที่สองก็คือต้องรอ มาถึงทุกคนถ้าคนใจไม่แข็งพอนะคะ เอาตรงๆว่าสะดุ้งแน่มีสะดุ้งเพราะอะไร ขับรถหนึ่งไม่ยอมเหยียบเบรกนะทุกคนเขาให้ แต่แค่อยู่ประมาณสามสิบ inhalen inhalen ที่นี่ก็หมายถึงว่าคุณสามารถขับได้แค่สามสิบแค่นั้น ไม่มากกว่านั้นนะคะ นั่นกรณีที่เรามาอยู่ในเส้นเลนที่สองหรือว่าถนน ตรอกซอยที่เขากำหนดไว้นะคะทุกคน ปรากฏว่านางก็เหยียบมาสักห้าสิบห้าถึงหกสิบนู่นละมั้ง อืม บีบแตรไล่ตูดก็ชิดเรามาเลยติดๆนะคะทุกคน คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็บอกว่าเออเด็กผู้หญิงคนนี้น่าจะบ้าเฮ <laughs> เพราะว่าไม่อ่านป้ายเลยเหรอ มาอยู่เส้นทางนี้ คนที่เขามี voorrang van rechts น่ะก็คือคนที่เขามาถนนเส้นแรก น่าจะไม่ได้ดูหรือว่าไม่ใช่คนแถวนี้นะคะนี่คือเขาคุยกันเนาะ ไอเราก็โอ้โห มองหน้าเราเราก็มองหน้าเฉย เพราะอะไรไม่ตอบโต้นะทุกคนเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราถูกนะคะ แล้วทีนี้ นางก็มองหน้าคิดว่าเราเนี่ยจะจะหยุดรถจะชะลอรถให้เขา ไม่ชะลอค่ะเพราะว่าเรามาทางตรงนะคะทุกคน นี่แหละควรระมัดระวัง เพราะว่าคนที่เขาให้เกียรติในการใช้รถใช้ถนนเนี่ยไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ อย่าว่าแต่บ้านเราเลยทุกคนที่นี่ก็เหมือนกัน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขาคิดว่าเขาทำถูกแล้ว และเขาเป็นเจ้าของถิ่นทำนองนี้มีเยอะมาก จนแบบคือบางบางทีอ่ะเราขับรถนี่เราควรระมัดระวังกระจกเนี่ยสามสามด้านที่เรามีนะคะ ซ้ายขวาที่เรามีอยู่เนี่ย แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยสามสามอย่างเนี่ยเราต้องดูแบบระมัดระวัง ไม่งั้นก็ข้างหน้าถัดไปเราก็ต้องดูอีกนะคะ ควรระวังดีๆ คนที่นี่เขาขับรถเขาไม่ค่อยเกรงใจใคร นี่แหละสิ่งที่จะอยากจะบอกทุกๆคนเลย อย่าใช้แค่คำว่า เออ เราขับรถถูกต้อง ขนาดว่าเราถูกต้องนะ เขายังจะทำให้เราผิดจนได้ อืม นี่คือเหตุการณ์แรกเลยนะคะ สามวันที่ผ่านมา แฟนก็งงเหมือนกัน เอาเขาไม่ดูเหรอป้ายอ่ะ ถ้าเขาดูเขาคงจะไม่บีบแตรไล่ตูดฉันช่วงประมาณสองทุ่มหรอกเธอ <laughs> เพราะว่าสองทุ่มที่เนี่ยเขาเรียกแสงสว่างมันยังจ้าอยู่ไงทุกคนมันยังแบบปลอดโปร่งอยู่อ่ะเออเป็นอย่างนั้นเนี่ยงงกับชีวิตเลยนะคะอ่ะถ้ามาถึงตอนนี้แล้วสาวสว่างก็ต้องอ่าขอตัวแบบทำภารกิจเต็มที่หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมาเจอคุณพ่อคุณพ่อจะรายงานเรานะคะ